การความปลอดภัยถนนโดยกรมป้องกันความปลอดภัยนะครับได้บูรณาการการทำงานตามแผนงานความศึกษา คณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน นะครับของรัฐสภานะครับและในหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐและเอกชนนะครับ โดยเราจะจัดทำกิจกรรมสองการ ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทย ของทุกปีนะครับกรมป้องกันความปลอดภัยในฐานะสำนักงานเลขาสำคัญของการปฏิบัติตามกฎหมายกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ของคุณหมอกระต่ายนะครับ
ของคุณหมอกระต่ายดำเนินการหมดแล้วครับในส่วนผู้การจัดกิจกรรมก็อยากให้ไปจัดในที่สาธารณะที่มีประชาชนได้รับทราบรับเห็น
แต่วันปลอดภัยของผู้ใช้ถนนก็ฝากฝ่ายเลขาช่วยประชาสัมพันธ์
นะครับและครั้งที่ สองทับหกเจ็ดเมื่อวันที่
แล้วก็กำหนดค่าเป้าหมายของแผนแม่บทนะครับและเพื่อประเมิน performance แล้วก็แผนในก็การประเมินผลนะครับในผลการติดตามสถานการณ์ความปลอดภัยในแผนบทฉบับที่ห้าเนี่ยมีเรียกว่ามี time delay หรือมีความล่าช้าตั้งแต่วันที่ กระทำผิดจนกระทั่ง
ส่งไปของ กรมทางหลวงเกี่ยวกับเรื่องการสร้างการทางอะไรเงี้ย คุณออกสามแล้วคุณใช้สองเนี่ยสมมตินะ ผมว่าอย่างเนี้ย เอ่อ
ดูได้นะครับ เพราะการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ ปัญหาการจราจรเนี่ยมันกระทบหลายส่วน ซึ่งพูดเลย ผมจะจอดตรงเนี้ย พอจะปรับวินัยก็ทุกวันนี้พอขึ้นศาลวินัย
ดำเนินการ ให้ตำรวจไปดำเนินการโดยปรับสองร้อย
ก็ ผู้ขับขี่ก็ต้องไป